ที่ปัดถืออยู่นี่คือไพ่ยิปซีท่านผู้ชมทราบหรือไม่คะว่าไพ่ยิปซีใบนี้สำหรับดูดวงสุนัขแต่ท่านผู้ชมอยากทราบว่าวิธีการดูดวงสุนัขนั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ ธุรกิจนี้เกิดมาจากแนวคิดของคุณอนุพันธ์บุญชื่นค่ะเจ้าของธุรกิจดูดวงสุนัขด้วยไพ่ยิปซีที่จริงแล้วส่วนตัวเป็นคนที่ชื่นชอบสุนัขมากค่ะแต่มองเห็นช่องทางในการสร้างรายได้ของตลาดสัตว์เลี้ยงจึงไปเรียนเพิ่มเติมในตำราโหราศาสตร์การดูดวงและแปลหนังสือการดูดวงมาจากประเทศอียิปต์อีกด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็มาลองทำนายกับกลุ่มเพื่อนฝูงและชมรมคนรักสุนัขด้วยกันค่ะจนประสบความสำเร็จและเป็นที่ยอมรับกับคนที่รักสุนัข เข้ามาใช้บริการในการทำนายไพ่ยิปซีเหล่านี้ค่ะ นอกจากจะช่วยให้เจ้าของสุนัขได้ดูแลสุนัขมากยิ่งขึ้นแล้วยังสามารถปรับเปลี่ยนนิสัยของสุนัขที่ดุร้ายให้มีนิสัยที่ดีขึ้นอีกด้วยล่ะค่ะ
There's no chance to reach you.
ก็จะมีไพ่อยู่5แบบนะครับ เราจะให้เจ้าของเนี่ยสับไพ่5ใบนี้นะ วางเรียงไว้ด้านหน้า ของสุนัขแล้วก็ให้สุนัขเดิน เรียกสุนัขไล่สุนัขเดินมาหาไพ่ ถ้าส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายสุนัขเหยียบลงไปบนไพ่เราก็ ถ่ายไพ่ไปนั้นก็ ดูไพ่ยิปซีสุนัขเนี่ยก็ไม่อยากให้แบบว่า อะไรอะไปจริงจังนะคือถ้าคนเนี่ยจะดูแบบจริงจังให้แบบว่าโชคชะตาราศีแล้วเป็นยังไงจะดำเนินชีวิตยังไงแต่ถ้าสุนัขเนี่ยดูแบบสนุกสนุกดูเป็นสีสันเป็นกิมมิคเป็นอะไรที่แบบสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเจ้าของ
ซึ่งการดูดวงสุนัขได้รับความนิยม 85% ของคนที่เลี้ยงสุนัขเลยนะคะซึ่งสุนัขตัวไหนจับไพ่ได้ไม่ดีทางคุณอนุพันธ์มีวิธีแก้เคล็ดให้ด้วยล่ะค่ะ สำหรับการดูดวงไพ่ยิปซีในแต่ละครั้งอยู่ที่หลักพันบาทค่ะทำให้รายได้แต่ละเดือนมียอดทะลุเป้าถึงหลักหมื่นบาทเชียวนะคะ นอกจากการดูดวงไพ่ยิปซีสำหรับสุนัขแล้วปัจจุบันยังมีการดูดวงไพ่ยิปซีสำหรับสัตว์เลี้ยงชนิดอื่นๆอีกด้วยล่ะค่ะซึ่งถือได้ว่าช่องทางสำหรับคนที่อยากจะทำธุรกิจด้านสัตว์เลี้ยงก็มีโอกาสเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะคะ